สวัสดีครับอ่า วันนี้ก็มาแคะหู ให้ลูกชายของเพื่อนรักผม เด็กบางครั้งก็ขี้หูเยอะบางครั้งก็ไม่เยอะ เมียก็ไม่มีมีขี้หูเยอะได้ไงหรือว่าโดนแม่กับพ่อบ่นบ่อย เป็นไปได้ใช่ไหม วันนี้ขี้หูของน้องก็จะเป็นแฉะๆ เป็นไขมัน โฟกัสไปที่ แปด อืมอืมอืม อืมอืม โอ้ มันเป็นผสมกันอะจะเป็นผงก็ไม่เป็นผงแผ่นก็ไม่แผ่น จะแฉะก็ไม่แฉะ ขูดออกมาแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วข้างในมันก็เหมือนไม่ออก นี้เราก็จะต้องใช้วิธี ผมจะใช้น้ำยาล้างล้างล้างนี่ไง ชึ้ง เอียงหูไปจุบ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  ผมก็จับเอียงหูไปแล้ว เอียงหูไปไว้ หลังจากเอียงหูไปผมก็ กระทำการ แบบเดี๋ยวก่อนไฟชั้นไฟสั้น ตัดไฟก่อนโอเค ก็ไฟส่องมาดีแล้วครับโอ้ตอนนี้ใสเห็นเป็นแก้วหูเลย เราก็เกา เกาเกาเกา โอ้อันนี้ไม่เกี่ยว เกาเกาเกา ด้านในก็ เหมือนมีสะดุด แต่พอลงน้ำหนักแล้วไม่ใช่ครับ ลองอันนี้สิใช่ไหม โอเคไม่ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ใช้สำลี อืม อืม สำลีมาแล้วปั่น เอฟ ซี บางคนก็ชอบมากเลยตอนใช้สำลีปั่น ตอนถูอย่างเงี้ยฟินขนาด ทั้งถูและปั่น ทั้งถูและปั่นนี่ขนาดที่มีน้ำยาล้างขี้หูนี่ก็เพื่อให้ไขมันได้ละลายนะครับ อยากรู้ว่าละลายขนาดไหนเดี๋ยวจะให้ดู มันจะเป็นคราบเหลืองๆที่ติดมา นี่ไง เห็นไหม โอ้ น่ากินจริงเชียว <laughs> ตอนนี้เราก็จะปั่นเพื่อที่จะเอาน้ำยาที่ล้างขี้หูออกนะครับ ขณะเดียวกันก็เดี๋ยวก่อน เพื่อความชัวร์เล็งก่อนว่าข้างในมีข้างในไหม อืมดีนะเนี่ยที่ไม่ประมาทข้างในยังมีอยู่นิดนึง โอเคหลุดออกมาแล้ว อืม โอเคไหมโอเค แล้วก็ทำการปั่น เศษเล็กเศษน้อยเราก็ขูดออกมาหมดแล้ว อืม ตอนนี้เราก็จะไปซับบริเวณแก้วหู จึงดูนะครับเราหมุนแล้ว แฟง อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม อืม ด้านในเหลืออีกนิดนึง เราก็ปั่นเข้าไป อืม โอเค โย่ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วย กดสั่นกระดิ่งกดติดตาม อย่ากดตอนที่โฆษณามา <laughs> อ่ะไปเจอกันข้างนู้น สวัสดีครับมาข้าง อีกข้างหนึ่ง ของลูกชายเพื่อนรัก ข้างนี้ดูเหมือนจะมีเยอะกว่าข้างนู้น เป็นขี้ผึ้งที่ใช้สามารถขัดรถได้เลยนะครับ ดูเห็นไหมเนี่ยเนี่ย โอ้เยอะดีจัง โอ้ ดูสิ อืมอืม อืม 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 ตอนนี้ผมจะทำการล้าง เหมือนเดิมเลยครับเซ็ต ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยครับ ใครเจอเจ้าของสะกิดเจ้าของด้วย เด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  เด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  เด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  เดี๋ยวก่อนปรับไฟก่อน โอเคชัดละ โอ้ ตอนนี้สว่างมากเลยครับ ส่องที่หูข้างซ้ายทะลุไปถึงหูข้างขวาที่เชียงใหม่ ส่องที่หูหน้าทะลุหูหลัง ส่องทั้งบ้านเห็นหมดเลยครับ ตอนนี้เราจะทำการใช้สำลีสำลี เราจะเอาสำลีไปช่วยล้างถูถูขูดขูดนะครับ แซ สำลีไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป เหมาะพอดี ผมพยายามบิดทุกมุมนะครับเพื่อให้ สำลีได้ขัดเอา เอ่อ ขี้หูที่มัน เป็นแบบขี้ผึ้งเนี่ยละลายออกมาครับ ไหนดูสิโอเคโอเคโอเค thank you อืม โอเค อ่าสี เหลืองอ๋อยเลยครับ ไม่เหมือนขี้นะครับเพราะมันไม่ใช่ขี้แต่มันเป็นขี้หู สำหรับใครที่กำลังกินข้าวอยู่ ขอเตือนอย่าดู เออใช่บางคนบอกกินข้าวแล้วดูแค่ขี้หูกินข้าวไม่ลง ส่วนผมเนี่ยผม ไม่รู้เดี๋ยวผมแค่จนชินมั้งผมอาจจะเป็นคนไม่ได้รังเกียจเรื่องพวกนี้ก็ได้มั้ง ขนาดขี้ลูกผมผมยังล้างตูดลูกมาแล้วนี่ ตอนนี้ผมจะไปปั่นบริเวณใกล้แก้วหูแล้ว โอ้ยผิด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 พลาด ค่อยๆล้วงเข้าไป อันนี้ก็ถึงในแก้วหูแล้ว ซับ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 ความชื้นซับสีเหลืองๆออกไปให้หมด โอ้ ใช่เลยเต็มแน่นเอียด ดู นี่เห็นไหม อีกเที่ยวเดียวก็น่าจะหมดแล้วครับ ครั้งนี้เราก็ยังคงเน้นไปที่ปลาย แก้วหู เราจะหมุนทุกมุม โอ้โหสนุกมากตอนนี้คุณลูกค้าเบาสบาย ส่วนผม จะหลับคากล้องแล้ว ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ มีคอมเมนต์อะไรหรือต้องการแบบไหนช่วยบอกด้วยผมทำได้ผมก็จะทำ ทำไม่ได้ผมก็ไม่ทำ ฮ่า เวลามีโฆษณาช่วยกดดูโฆษณาด้วยนะ อืม โย่สบายหูแล้วสิท่าเจอกันคลิปหน้าครับ